สวัสดีครับ ผมนาย Rattasat Nookaew สฟ1/2/1 รหัส012วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของนันทนาการ ประโยชน์ของนันทนาการคือช่วยให้พักผ่อนหย่อนใจสร้างความสุข ความเครียดส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิต และพัฒนาทักษะทางสังคม รวมถึงส่งเสริมการเป็นพลเมืองดี การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในสังคม ประโยชน์ต่อตนเอง สุขภาพกายดีขึ้น การออกกำลังกายในกิจกรรมนันทนาการ ช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย สุขภาพจิตดีขึ้น ช่วยคลายเครียดขจัดความกังวล ทำให้จิตใจปลอดโปร่ง มีความสุข และรู้สึกผ่อนคลาย ส่งเสริมทักษะทางสังคม ช่วยให้รู้จักการเข้าสังคม การทำงานเป็นทีม และเสริมสร้างมนุษยสัมพันธ์ ประโยชน์ต่อสังคม สร้างสังคมน่าอยู่ กิจกรรมนันทนาการช่วยส่งเสริมความรัก ความอบอุ่น และเข้าใจภายในครอบครัวและชุมชน ลดปัญหาอาชญากร การให้โอกาสเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ ช่วยป้องกันก่อให้เกิดอาชญากรรม และประพฤติที่ไม่เหมาะสมได้ เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เป็นการรวมกลุ่มผู้คนในชุมชนให้มีความสามัคคีและช่วยการพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ